ตื่นสักพักแล้วค่ะ ตื่นสักพักแล้ว อ่ะ ฝากแชร์ไลฟ์หน่อย เออ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูทีเดียวแล้วกันเนาะ เราค่อยเริ่มกัน Good morning Good morning morning ค่ะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง ไม่น่าจะ morning แล้ว น่าจะเที่ยงแล้วนะคะ น่าจะเที่ยงแล้ว ปากลอกเลย Hi hola Brazil fans สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักแบบ เอ่อ สองนาทีเนาะ ไลฟ์นี้ขึ้นไม่นาน ขึ้นไม่นานค่ะ ขึ้นไม่นาน เพราะว่ามาปักตะกร้าด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปในวันนี้ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้ามาสนับสนุนกดตะกร้าให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ เพราะบอสเขาบอกว่ามันมีโปรโมชั่นที่ลดราคาลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับน้ำพริกปลาทูเปียกเอิงเอยต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกปลาสลิด โอ้คนเข้ามาดูเยอะเหมือนกัน สวัสดี เจ็ดพัน คนดูนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากด้วยละกันเนาะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวันนี้ที่พี่ฟ้าจะเดินทางไปคานส์ด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นสุดๆเลย เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะคะ ว่าแบบเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่เรื่องของ plan ตารางต่างๆ ก็รอติดตามชมตามตามสื่อต่างๆที่เขาจะลงแล้วกันเนาะ ซึ่งพอพี่ฟ้าไปถึงเนี่ย น่าจะต้องเป็นการไปร่วมงานเลยนะคะ คือตารางแน่นมาก ในระหว่างนี้กดตะกร้าเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อย น้ำพริกปลาทูเปียกคนละกระปุกไป ไลฟ์ไม่นาน รู้สึกปากแห้ง เมื่อวานทาลิปเยอะไปหน่อย Hi um fans fans see you tomorrow. <laughs> Are you ready? เอ่อ คอมเมนต์เร็วมากเลย โอ้ สวัสดี แปดพัน เกือบเกือบจะ เก้าพัน คนดูละ อ่ะ มาเดี๋ยวเราพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้ฝากกดตะกร้าคนละกระปุกให้พี่ฟ้ายังไม่ได้อาบน้ำเลย ตื่นมาก็เคลียร์ของ เดี๋ยวอาบทีเดียว เพราะเดี๋ยวจะต้องมี fitting makeup ทรงผม ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะทุกคน เอาจริงๆมายี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับพี่ฟ้ามันไม่พออ่ะ มันทำไม่ทัน ทำไม่ทันจริงๆ เมื่อวานก็เลิกกองดึกมาก แล้วก็เช้านี้เรามี เราแทบจะไม่มีเวลา fitting ชุดหรือว่าอะไรเลยอ่ะ แทบจะไม่มีเลย เพราะว่าทำงานทุกวันจริงๆค่ะ ทำงานทุกวันจริงๆ มีทั้งอุปสรรค มีทั้งปัญหาที่เข้ามาในการเตรียมตัวที่จะไปด้วย อย่างที่บอกว่าเรามีเวลาเตรียมตัวน้อย แล้วก็ หลายๆอย่างแต่แต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังละกันทุกปัญหาย่อมมีทางเข้านะคะไม่เป็นไร ก็แต่พี่ฟ้าจะบอกกับแฟนคลับทุกๆคนว่าสำหรับทริปการไปคานในครั้งนี้นะคะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดที่จะทำได้ เนาะซึ่งการเตรียมตัวของพี่ฟ้าก็ทำได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วจริงๆกับระยะเวลาเท่านี้ นะคะซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็เตรียมกับพี่สันช่วยกันหัวหมุนเหมือนกันแต่ว่าการเดินทางไปฝรั่งเศสครั้งนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้คือฝรั่งเศสมันคือเมืองของแฟชั่นน่ะ ก็ จะต้องจ้างสไตลิสต์ซึ่งพี่ฟ้าก็ ก็ยอมรับว่าลงทุนจ้างไปเลยสำหรับสไตลิสต์ในการที่จะไปตั้งแต่ขึ้นเครื่องจนลงเครื่องนะคะ ก็อาจจะมีลุคที่ทุกคนแปลกหูแปลกตากันไปก็รอดูนะคะซึ่งก็ได้มีการ fitting ไปแล้วส่วนชุดเดิน เดินพรมแดงยอมรับว่ามีบางชุดที่ช่าง ช่างตัดไม่ทัน อันนี้คือน้อยมากเพราะช่างบอกว่าลูกน้อง ติดโควิด ชุดเลยไม่สามารถทำได้เสร็จสรรพ ชุดตอนแรกอะนะ ก็เลยต้องแก้ปัญหากันไปก็เลยต้องแก้ปัญหากันไป แต่ว่าไม่เป็นไร ก็จะ เลือกชุดที่ดีที่สุดที่จะไปเดินซึ่งจริงๆก็ plan มันมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆพี่ฟ้าก็รู้พร้อมๆกับทุกคนนี่แหละค่ะว่าเฮ้ยการที่เราไปเนี่ยเราจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเพราะว่า พอบอสบอกว่าสื่อก็คือเหมือนให้ความสนใจเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของ Lady B เกี่ยวกับนั่นนี่เนี่ยอะไรเงี้ยภาพยนตร์เอยหรือตัวเราเองด้วยซึ่ง plan ที่มันเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนแบบ เข้ามาเข้ามา โดยที่เราไม่ได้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 ตั้งรับล่วงหน้าเลยอะแต่เราก็เข้าใจว่าแบบเออ บางที ถ้ามันเข้ามาเราก็ต้องรับรับรับไว้ก่อนโอกาสพอเราไปถึงตรงนั้นก็ต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยในในหลายๆงานมีทั้งงานนิตยสารงานเดินพรมงานกาล่างาน เยอะแยะไปหมดเลยนะคะซึ่ง <laughs> การเตรียมชุดครั้งนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ซันด้วยนะเพราะว่า กระเป๋าน่าจะหนักอยู่หลายชุดเลยนะคะแต่ว่าก็ได้กำลังใจดีจากทุกคนก็โอเคไม่เป็นไร รอดูนะคะไม่ว่าจะเป็น อู้มันมีเยอะมากพรมตอนแรกที่วางไว้เหมือนฟ้ารู้ว่าจะมีแค่งานเดียว เราก็เพิ่งทราบเมื่อวานเมื่อวันซืนมั้งคะว่ามีเพิ่มเดินอีก หนึ่งถึงสอง งานอย่างเงี้ย เหมือนเป็นงานจ้างแบบเป็นงาน วี ไอ พี เป็นงานจ้างอะไรสักอย่างนะคะก็ หาชุดกันให้หัวหมุนเลยนะคะ อ่ะ มาทุกคนกดตะกร้าเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อย ได้ยินแบบนี้แล้วอยากได้กำลังใจมากๆนะคะ ฝากทุกคนกดตะกร้าให้พี่ฟ้าก่อนที่จะไปฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าเราต้องทำให้การเหนื่อยของเราทุกๆการที่เราเหนื่อยออกมาคุ้มค่าที่สุดแล้ว สุดท้ายปลายทางเราต้องหายเหนื่อย ส่วนตัวพี่ฟ้าเองเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เราก็น่าจะทำให้แฟนคลับได้ภูมิใจในฐานะที่เราแบบเราเรามาถึงจุดตรงนี้ได้นะคะ กดตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ ขอน้ำพริกปลาทูเปียกคนละกระปุกละกันสำหรับไลฟ์นี้นะคะ น้ำพริกปลาทูเปียกคนละกระปุกเนาะ ขอยอดปังๆ ฝากชำระเงินด้วยกระปุกละหกสิบแปดบาทเองนะคะตอนนี้ ซึ่งได้กระปุกใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย อัดแน่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รสชาติน้ำพริกปลาทูเปียกเนี่ยไม่มี อันนี้ไม่มีปลาร้านะคะ คือมันจะเค็มนัวเผ็ดหวาน คือครบรสชาติเลย อร่อยกินกับข้าวก็อร่อย พี่ฟ้าก็จะพกไปด้วย อันนี้เรื่องจริงนะคะ จะพกไปเผื่อแบบอยากกินอะไรแซ่บๆอร่อยๆนะคะ ก็ต้องนึกถึงน้ำพริกบ้านเรา แล้วก็ฝากทุกคนกดตะกร้าชำระเงินให้หน่อย แต่ว่าในตะกร้ามีสินค้าของ เอ็ม จี ไอ มากมายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำไยชาเขียววิตซี หรือว่าเป็นเจลลี่มะม่วงหรืออะไรเงี้ย ก็คือมีเยอะเลยลองไปกด รู้ว่ากดดัน ตอนแรกอะไม่กดดัน แต่พอรู้ว่าชุดไม่เสร็จเนี่ย ก็ยอมรับว่ากดดัน เพราะว่าตอนที่รู้ว่าชุดไม่เสร็จคือ รู้วันที่สิบเอ็ด รู้วันที่สิบเอ็ด แล้วพี่ฟ้าเดินทางสิบสาม ซึ่งเราก็เราก็หาสไตลิสต์ที่จะที่จะที่จะตัดให้ใหม่ไม่ทันอย่างเงี้ย แต่แต่สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหากัน โอเค เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเราก็ต้องต้องทำให้ได้ ต้องผ่านมันไปให้ได้ ซึ่งพี่ฟ้าเชื่อว่าไม่ว่างานไหนที่มันมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายถ้าเราผ่านมันไปได้ มันจะทำให้เรา มันจะออกมาดี เชื่อว่าแบบนั้นนะคะ <coughs> เชื่อว่าแบบนั้น อ่ะ มากดตะกร้าเป็นกำลังใจให้หน่อย แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าชุดทุกชุดสวยแน่นอน ถ้าพูดถึงเรื่องของความสวย ความเป็น Lady B เนี่ย มันมีแน่นอนนะคะ ไปดูไปสมัครกลุ่มปิดได้นะคะ กลุ่มปิดที่เพจ Miss Grand Thailand ใครอยากดูบรรยากาศเบื้องหน้าเบื้องหลังงานต่างๆ คือมันไม่ได้มีแค่งานเดินเอ่อคานอย่างเดียว คือมันมีหลายอย่างมากๆเลย ก็ฝากทุกคนเข้าไปดูในกลุ่มปิดได้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนกลุ่มปิดจะ แปดร้อย คนแล้วนะคะ ก็รีบซื้อซะตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใกล้ๆมันจะค่อนข้างที่จะ มันอาจจะติดขัดได้ในเรื่องของการเข้าเข้าระบบนะคะ อย่าโป๊มาก ไม่โป๊ ไม่โป๊เลย สำหรับพี่ฟ้านะ <laughs> แต่สำหรับทุกคนไม่รู้ แต่สำหรับพี่ฟ้า ไม่โป๊ไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อกี้มีคนบอกว่าอย่าโป๊มากห่วง ไม่ไม่ได้โป๊ขนาดนั้น ยังไม่เห็นชุดไหนที่โป๊นะ แต่พยายามจะทำให้ดูแพงที่สุด ดูแกรมที่สุด สำหรับการเป็น Lady B อย่างเงี้ยนะคะ แต่ชุดสวยจริง เราชอบตั้งแต่ชุดแบบ ชุดขึ้นเครื่องน่ารักมาก เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็น เดี๋ยวจะถ่ายก่อนนะ ก่อนตอนไปถึงสนามบิน ชุดขึ้นเครื่อง ชุดดินเนอร์ ชุด เอ่อ กาล่าคุยงาน ทานข้าว คือน่ารักหมดเลยอะทุกคน จริง ก็ ก็สมกับที่ต้อง ต้องจ้างอะนะคะ พอจ้างเขาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันก็ช่วย save เราไป เพราะตัวพี่ฟ้าเองอะ พี่ฟ้าไม่มีเวลาเลยจริงๆ ไม่มีเวลาเลย ทำไม่ทันนะคะ อืม อ่ะ กดตะกร้าเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อยค่ะ ไลฟ์นี้นะคะ ก่อนจะไปเมืองคานส์ คนละน้ำ น้ำพริกคนละกระปุก เนาะ Baby what you want ไม่มีชุดไหนโป๊อะ เอาจริงๆ มันเป็นชุดแบบออกแนวแบบ รอดูแล้วกัน อืม ไม่มี ไม่มี แม้กระทั่งชุดเดินพรมก็ไม่ได้โป๊ไม่โป๊ไม่ได้โป๊ไม่โป๊โอเค มาละ เลือกสียางให้หน่อย สีฟ้าครับ สีฟ้า เออเมื่อวานโดนฝนไปด้วย รู้สึกแบบตื่นมาแล้วเหมือนมีไข้เล็กๆ สวยมาก ขอบคุณนะคะ อ่ะ มา มา มาทุกคนคะ เร็ว คนละหนึ่งกระปุก น้ำพริกปลาทูเปียก เร็ว เร็ว <laughs> ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ <laughs> สร้างตำนาน น้ำพริกปลาทูเปียกคนละกระปุกเร็วค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วยกันเป็นกำลังใจ โดยตอนนี้นะคะจะสามร้อยออเดอร์แล้ว เอาให้ถึงสัก ห้าร้อยออเดอร์ป่ะ เร็ว ห้าร้อยออเดอร์แล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์ไปเตรียมตัวละ ฝากทุกคนช่วยกดตะกร้าชำระเงินนะคะ เมื่อกี้มีไรเดอร์โทรมาไม่ได้ค้างอะไรหรอกนะคะ เอฟแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ How are you today in the fans?
หืม Do you meet me? Have a good day นะ guys. พี่บีขึ้นเครื่องกี่โมง บินห้าทุ่มกว่าค่ะ อือฮึ ไม่สบายหรอ เหมือนจะเป็นไข้นิดนึง เพราะช่วงนี้มันมีทั้งพายุ อุ้ยจะเล่าให้ฟังทุกคน ตอนที่กลับจากอุบล แล้วพี่ฟ้านั่งเครื่องใช่ปะ มันวนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเครื่องลงไม่ได้อะ มันมีพายุเนี่ยคือน่ากลัวมาก แล้วคนที่เป็นโรคกลัวหลุมอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ย มันแบบ จะ จะหายใจไม่ออกอะ ทรมานมาก คือพี่ฟ้านั่งนั่งดูเลยว่าเขาจะวนแบบเครื่องมันจะเอนอย่างเงี้ย กี่รอบ กี่รอบเงี้ย อ่า ก็ยอมรับว่าการไปฝรั่งเศสกับการบินหลายชั่วโมงก็กลัวเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรหรอก เพิ่งตื่นใช่ค่ะ พี่ฟ้าเลือกสียางให้หน่อยสีฟ้าค่ะ ไรเดอร์ค่ะ ไรเดอร์เนอะ สั่งข้าวไปยังไม่ได้กินข้าวเลย ดูแลตัวเองด้วยขอบคุณค่ะ น่าจะประมาณ สิบสาม ชั่วโมงได้ค่ะ เห็นเขาบอกนะ Baby you ได้นี่มาน่ารักปะบังให้หมด อ่ะมาเร็วค่ะทุกคนคะ กดตะกร้าชำระเงินเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อย จะ สามร้อย ออเดอร์แล้ว เดี๋ยวสัก ห้าร้อย ออเดอร์แล้วกันเนาะ ก่อนที่จะล่ำลากันไปยามเที่ยงยาม ยามเที่ยงแบบนี้นะคะ Ti amo so handsome thank you thank you กลับมาก็ไปงานนาฏราชเลย แล้วมันก็จะมีไปต่างจังหวัดอีก เหมือนยัง เหมือนยังเหลือที่ เอ่อ ระยอง โคราช อุดร อีกสามที่สำหรับอีเวนท์ที่ไป อู้ เอ้ย ค่ะ แล้วจะบอกว่ารูปโปรไฟล์คุณพีก็คือดอกไม้นี้พอดี ขอบคุณสำหรับสิงโตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะมาทุกคนคะ ใครที่เข้ามาดูในไลฟ์แล้วพี่ฟ้าฝากกดตะกร้านะคะ น้ำพริกปลาทูเปียกคนละกระปุกให้พี่ฟ้าได้ไหม ราคา หกสิบแปด บาท รสชาติเค็มหวานเผ็ดเค็ม เค็มหวานเผ็ดเค็ม หวานเผ็ดเค็มนะคะ อร่อยนะ อร่อย กินกับข้าวก็ได้ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ กินเปล่าๆก็ได้ สู้ๆเบฟ thank you I will do my best for Khan นะ in the fans Thank you for encourage me นะ อู้ Thank you for gift Thank you So cute In the fans so kind for me all the time จ๊ะเอ๋พี่ฟ้าคนเก่ง สวัสดีค่ะ แล้วก็โหลดหนังมาเยอะมาก อยู่บนเครื่องคือถ้า สิบสาม ชั่วโมงจริงๆ สิ่งที่ฟ้าแพลนไว้นะคะ ก็คือจะเอาหนังสือขึ้นไปท่องประโยคภาษาอังกฤษที่มันจะต้องใช้จริงๆ ในทุกๆวัน รวมถึงอาจจะมีหนังที่ดูแบบเป็น soundtrack อะไรเงี้ย อืม ใช่ปะ จะเรียก soundtrack แหละเนาะ Hola mami Hola Hola For Mexico fans and Brazil fans, are you ready for next month meeting England? I'm so excited to see your guy นะ อือหือ มาทุกคนคะ กดตะกร้าเป็นกำลังใจให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูหน่อย อ่ะ สามร้อย ออเดอร์แล้ว ไวมาก ขออีก สองร้อย ออเดอร์ค่ะ หลายๆพันคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคนละกระปุกนี่คือจบเลยนะคะ ถ้าคนละกระปุกนี่คือจบเลยสำหรับน้ำพริกปลาทูเปียกนะคะ คนละกระปุกปะ สัก ห้าร้อย ออเดอร์ พอให้ได้ชื่นใจ ขอคนละออเดอร์ น่ารักมากเลยนะคะ จริงๆ ภาพยนตร์ที่เปิดตัวไปสำหรับ Lady B ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนจะแบบ ฮะ จริงเหรอ อะไรเงี้ย โดยเฉพาะคนที่แบบ โตๆหน่อยนะคะ ก็จะน่าจะรู้จักเรื่องนี้ รุ่นพี่ฟ้า รุ่นอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มถ่ายเดือนหน้า ตอนเนี้ยพุ่งตรงเลยว่าต้องการกำลังใจจากสวาย ค่อนข้างจะเยอะมากๆ เพราะตอนนี้พี่ฟ้าคือหัวหมุนสุดๆเลยแบบ จะเป็นทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเป็นตัวเองอะ <laughs> คือมัน มันต้องใช้กำลังใจเยอะมากๆเลย ทำไมหน้าจอไม่เต็ม อือหือ เดี๋ยวมีแพลนให้ได้ดูภาพยนตร์ซีรีส์กันยาวๆเลยนะคะ ในช่วงนี้สมใจ สมใจหมูเลย แว่นสายตาเหรอคะ อันนี้แว่นกรองแสงค่ะ แว่นกรองแสง ฝากทุกคนกดตะกร้าเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ นะ นะ อืม น้ำพริก แต่ว่ากดแล้วเนี่ยพี่ฟ้ารบกวนนะคะ ชำระเงินให้พี่ฟ้าหน่อยนะ ชำระเงินให้หน่อยนะ จ่ายแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ อ่ะ มาเร็วคนละกระปุก เดี๋ยวพี่ฟ้าจะไป จะได้ไปเตรียมตัว Take care of yourself. Thank you, you too, guys. You too, my love, my sweetheart. We love you, love you too. Love you too. Love you from Philippines. เจียอืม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 มหากิตา มา หนูเลิกกับแฟนแล้ว จริงเหรอ อยากได้กำลังใจเหรอคะ หรือว่าอะไร จริงๆมีพี่ฟ้าไม่ต้องมีแฟนก็ได้นะ <laughs> คนที่ทำงานหนักเพื่อคุณขนาดนี้ <laughs> เลิกกับแฟนเหรอ เป็นปกติอะ การมีความสัม มี มีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง สุดท้ายมันมีการจากลาเป็นเรื่องปกติค่ะ จะจากลาแบบไหน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดีนะคะ ถ้าเลิกก็แค่ อยู่กับตัวเองไป ถ้าวันไหนรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆ เราก็ค่อยเริ่มเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่ง มีแค่นี้แหละค่ะ วัฏจักรชีวิตของ ของคน เป็นปกติ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ <laughs> จริง คนที่ทำงานหนักขนาดนี้เพื่อคุณ <laughs> มีแฟนคลับบอกว่าเห็นพี่ฟ้าขนาดนี้ไม่กล้าขี้ ไม่กล้าขี้เกียจเลย <laughs> Are you sick little bit? I feel sick little bit นะ Because yesterday or last night have a rain when I'm shooting movie or series. Life coach <laughs> แต่ตอนนี้ช่วยกดตะกร้าเป็นกำลังใจให้วะวายวะ Life coach หน่อยได้ไหม ตอนนี้อีก สี่ ออเดอร์จะ สี่ร้อย แล้ว พี่ฟ้าขอ ห้าร้อย ออเดอร์ละกันนะคะ วันนี้ วันนี้เรามีเวลากันน้อย น่าจะไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงพันออเดอร์นะคะ เร็วจะได้ไปกินข้าว เตรียมตัวเนี่ย ได้ไหม Are you excited? Yes, of course. I'm so excited to Cannes, Cannes Film Festival. But I'm ready and will do my best for outfits, dress, and um, Control everything in work. พยายามจะทำทุกอย่างให้ให้ออกมาดีนะคะ ทุกๆงานละกัน ใช้คำนี้ไม่รู้จะใช้คำไหน มาเร็ว อือหือ Work hard for แฟนฟ้า <laughs> คนละปุก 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 เร็วทุกคนคะ อีกนิดเดียวจะห้าร้อยออเดอร์แล้ว ฝึกพูดบ่อยๆ ก็พยายามค่ะ พยายามพูด พูดอยู่แหละ จริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่พูดคนเดียวบ่อยมากในห้องน้ำ หน้ากระจก อย่างเงี้ย แต่มีบอสไปด้วยก็ไม่กลัวละค่ะ เพราะว่าเขาก็น่าจะอยู่ข้างๆพี่ฟ้าในทุกๆการ การไปงานออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีคนช่วย support เราด้วยอะไรอย่างงี้ ซึ่งงานนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ทุกคนถ้าจำคอนเสิร์ตพี่ฟ้า อ่า จำตอนที่เราอยู่ในห้องดำได้อะ ตอนที่พี่ฟ้าประกวดเป็น Miss Grand กรุงเทพมหานครน่ะ ตอนที่เราอยู่ห้องดำ เราเคยพูดกับเขาไว้ว่าเราจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเลือกคนไม่ผิด แล้วเราจะทำให้ดี ให้เขา ให้เขาภูมิใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้มันเป็นภาพที่เรารู้สึกว่า เออ เราทั้งเขาและเราได้ไปเดินคานส์ด้วยกัน ซึ่งเป็นการไปที่เราไม่ได้เสียเงิน เป็นการไปที่เราไปเป็นตัวแทนของ Movie Lady B ภาพยนตร์ อืม และที่สำคัญมีสื่อหลายๆสื่อที่ ที่เขารู้จักเราอย่างเงี้ย ที่เขารู้จักเราอยากมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่นู่น อยากร่วมดินเนอร์ ทานข้าวด้วยกันคุยงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีโปรแกรมแทรกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่ฟ้าว่าถ้าอยู่หนึ่งเดือนก็คงแบบ ก็คงมีทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ระยะเวลาจำกัด เราก็ต้องใช้เวลาทั้งหมด ห้าถึงหก วันนี้ให้คุ้มที่สุดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใครที่อยู่ในกลุ่มปิด ก็อาจจะได้ดูบรรยากาศภาพรวมค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะ สามารถไปที่เพจ Miss Grand ได้ มาทุกคนคะ กดตะกร้าเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ น้ำพริกปลาทูเปียกคนละกระปุกได้ไหม อยากให้พี่ฟ้ามาระยอง ไประยองเหมือนพี่ฟ้าจะเดินทางไปเองด้วย มันต้องเดินทางไปเองป่ะ มันไม่มีเครื่อง <laughs> เอ้ยพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ อย่าลืมคิดถึงกันนะคะทุกคน ประเทศไทยไม่มีอิงฟ้า ห้าหก วัน ห้ามดื้อ และดูแลตัวเองดีๆ คือช่วงนี้ฝนตก มีพายุ มีนั่นนี่นู่นเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี Take care of yourself นะ Thai fans โอเค แต่ถ้าไลฟ์สดได้ในทุกวันก็จะพยายามมานั่งเล่าบรรยากาศในแต่ละวันในสิ่งที่เราได้เจอในแต่ละวันในสิ่งที่เราได้เจอมา